ครั้งที่หนึ่ง
โอ้เก่งมากเลยลูกเก่งเก่งโอ้เก่งจังเก่งจังลูกเก่ง
ครั้งที่สอง ห้าแถมให้ เฮ้ยชักช้าหิวก็หิวเฮ้ยเข้าไปดูสักหน่อย เออ เฮ้ย หงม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 เฮ้ยขอดมดูสักหน่อยถุย
สู่ความเวิ้งว้างอันไกล ในนี้ค่อนข้างเงียบนะครับเนี่ยขอมึงเงียบด้วยคนนะครับ
ใส่ โคลนสแมั
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตการเล่นสไลเดอร์อย่างถูกวิธีกันนะครับ ไปดูครับ
ว้า
เฮ้ยเก็บตรงไหนกันดีนะ
เก็บตรงนู้นแม่ง จังหวะนี้แหละ
เดี๋ยวมาทำอย่างนี้ได้ด้วยนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเนี่ย
แต่จริงๆรถคันนี้เนี่ยมีพื้นที่เยอะมากๆเลยนะครับแล้วจะบรรจุศพคนตายได้สักกี่คนนะครับข้างหลังนั่นนะครับ เอ่อสักเอ่อห้าคนนะครับ นี่เลยขนมชั้นเดี๋ยวคอยดูนะ ขึ้นไปชั้นหนึ่งหกหมด เป็นคนรักธรรมชาติรักต้นไม้นะ อยากให้ต้นไม้มีความสุข จักรยานคันนี้นะหนูนะมันรับน้ำหนักได้ทุกน้ำหนักเลยนะเดี๋ยวลุงจะขี่ให้ดู ตาเต็น
และนี่คือวิธีการขโมยแบบเนียนๆ
เฮ้ยงุดงิดจังเลยนี่ อะไรมันอยู่ในปากแกนั่นนะ แม่อากาศวันนี้มันช่างร้อนเหลือเกินหนีไปก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ
เฮ้ย เงียบ งำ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 
อุ้ยโดดแล้วกู
อะไรไม่รู้ตบบ้าง เฮ้ยอะไรก็ยืนได้หมดนั่นแหละถ้าเราทรงตัวดีๆนะ แต่ไม่ใช่อันนี้ นำแน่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 
ถ้าคุณอยากจะเป็นโปรกอล์ฟ
หาตังค์ไปจ่ายค่ากระจกก่อนดีกว่าไหม
มีของมาส่งครับมีของมาส่งครับ
ฮู้ฮู้เอาเอาทะลุบ้าน ไอ้เก่งจริงเอาแต่กอดดีห้ามเตะด้วยห้ามเตะห้ามใช้มือด้วยนี่ไง
คุณรู้หรือเปล่าว่าในออสเตรเลียนี่มันร้อนขนาดไหนแดดทั้งนั้นเลยเนี่ย
เหล็กทั้งนุ่น
เก้าอี้อัตโนมัติ
เตะแมวอัตโนมัติ
เอ้ยว่าไงเพื่อนเอ้ยว่าจะเออเอา ปุ๊บ
แฮะอย่าหันมานะมึงอย่าหันมานะมึง
มีชายผู้หนึ่งพยายามจะทำให้แมวรักเขา
Not that serious.
เอออย่านะมึงอย่านะมึงอย่าอย่า
วันนี้เรามาประท้วงกันเรื่องอะไร
ท้วงมันให้หมดแหละประท้วงมันทุกเรื่องเลย
ขอลองสักครั้งหนึ่งนะครับ
อู้อา เฮ้ย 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 เฮ้ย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 
กับข้าวครับกับข้าว ถ้าหากชอบใจก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ แค่นี้นะครับ